การเดินทางเนี่ยนะก่อนที่เขาจะสร้างกระเช้านี้ขึ้นมานะ
ครับ
การเดินทางมีวิธีเดียวที่จะข้ามมาเกาะลันเตานี้ได้ก็คือรถเมล์
ทำไงครับ กี่ชั่วโมง
เกือบสองชั่วโมงแต่พอสร้างเคบินอันนี้ขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาแค่ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีเท่านั้น
อืม ครับ
ใช่
อ๋อโหเราต้องอยู่ในยี่สิบนาทีเลยเหรอ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาที ก็ดูข้างล่างตอนนี้สิครับ เป็นวิว <laughs> เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนี่เห็นไหมสามร้อยหกสิบองศาสามารถมองได้รอบรอบทิศ
บ้า ครับผม ทำตามสิครับสามร้อยหกสิบองศา
ตามสิครับกล้อง
อุ้ย
กับหัวให้
คือผมว่ากลัวทั้งความสูงทั้งน้ำไงนี่รวมกันไปเลย
ดูสิครับ รวมเลยรวมเลย <laughs> ใช่ลืมไปครับผมลืมบอกนะครับคุณคนนี้ว่ายน้ำไม่เป็น
ครับ
กลัวน้ำยิ่งกว่าหมาอีกครับ <laughs> ลงไปน้ำแค่นี้กรี๊ดเป็นตุ๊ดเลยครับว้ายว้ายอย่าปล่อยมือ
โอ้ยพลังลดเลยขอนั่งเฉยๆก่อน
อ่ะ นี่เห็นไหม เกาะนี้เป็นเกาะที่มีขนาดความใหญ่มากกว่าเกาะฮ่องกงทางนู้นนี่เกาะฮ่องกงที่เราข้ามมาไม่ใช่ทางนู้นครับทางนี้เป็นเกาะพักเราเลี้ยวมาทางนี้ครับเกาะฮ่องกง เกาะไทยเอ่อเกาะอะไรนะ ลันเทา
เหลินเถอ
อันนี้ใหญ่กว่าสองเท่าของอันนี้
เกาะฮ่องกงปีพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะฮะใกล้ถึงเกาะไทปงแล้วเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเกาะอะไรนะอะไร
เหลินเถอ
ลันเทาลันเทาเหมือนลันตาบ้านเราอะจำไว้แต่ว่าอันนี้ลัน
เฮ้ย
เตา ลันลันลัน
Mind the gap between seat and cabin body
ลันเทา ลันเทา จะไปอ่านอะไรกลัวๆอยู่ได้แล้ว
เราควร <laughs> เราควรห้ามแตะอะไรเลยใช่ไหม
enjoy กับมัน นี่เห็นไหมมองลงไปฝั่งนู้นจะเห็นเกาะฮ่องกงปีสองพันสิบเอ็ด นั่นนะที่ตึกตึกนั่นนะนั่นนั่นคือเกาะฮ่องกง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เราข้ามมาเกาะลันเทาแล้วและนั่นนะครับคือที่เราขึ้นมา
โอ้โห
สูง แล้วนี่ก็คือที่เราอยู่สูงขนาดนี้ หูอื้อแล้ว กระเช้าก็อาสลิงเนี่ยก็รับน้ำหนักกระเช้าได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ประมาณสิบสิบตัว ต่อฝั่ง ก็ยี่สิบตัวสองข้าง
เออ
แสดงว่าสลิงต้องมีความแข็งแรงมาก
ใครเป็นคนออกแบบอะไรอย่างนี้อุ้ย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 
อะไร
อุ้ย
อุ้ย นึกว่าสุดแล้ว กลับไปดูข้างหลังสิครับไปอีกยาวเลยเพราะเราเพิ่งนั่งมาสิบนาทีเอง โอ้ยวันพักผ่อนของคนรวยๆนอนเล่นบนแผ่นกระจก สบายเหลือเกิน เตียงน้ำเตียงน้ำ แล้วนั่นนะฮะเราเห็นแล้วพระองค์พระอยู่ไม่ไกลแล้ว อีกประมาณสี่เขา ข้ามเขา
ไกลกว่าเดิมอีก
ข้ามเขาอีกสี่ลูกนี่เรื่องจริงนะนะฮะ ก็นี่แหละฮะตามที่ผมอธิบายไว้เกาะนี้มีความใหญ่เป็นสองเท่าของเกาะฮ่องกง ตรงนี้เราก็จะสังเกตมีที่ฝังศพมีฮวงซุยของใครก็ไม่รู้ มีฮวงซุยใครก็ไม่รู้มาอยู่ที่สูงขนาดนี้ก็นี่แหละครับปู่เย็น
ไม่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ที่เขามานั่งเป่าอะไรให้เมียเขาฟังทุกวันตายที่นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ ไม่แน่ไม่แน่ที่นั่นเซ็ตก็ได้บ้านเรา
คือคนจีนเนี่ยเขาก็จะแบบว่า สมมติคนรวยหน่อยใช่ไหมคนมีตังเศรษฐีเนี่ยเขาก็จะ มีเงินปุ๊บเขาก็จะ เวลาตายเขาก็อยากอยู่ในสถานที่ที่เขาชอบที่สวยๆอ่ะเขาก็จะไปจับจองฮวงซุยไว้ก่อนสังเกตนะฮะ
สวยๆ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราบ้านไหนใครเป็นจีนเนี่ยก็เวลาไปตรุษจีนหรือไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครบรอบวันตายเราก็จะเห็น ว่าเขาไปจับจองหลุมของเขาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอฉันตายนะเอาฉันมานอนตรงนี้นะเอาฉันมานอนตรงนี้ยังไม่ทันตายเลยจองที่นอนไว้แล้ว <laughs> จองนอนเรียงกันเอาฉันมาฝังไว้ข้างพ่อแม่ข้างพี่น้องฉันนะอะไรอย่างนี้ก็เป็นประเพณีประเพณีจีนของเขาไปนะฮะ คนอย่างเราเราไม่คิดถึงวันตายครับ แม้เราจะอยู่บนความสูงขนาดนี้ ถึงแล้วครับ
ทุกคนอาจจะคิดว่าการเดินทางของเราสิ้นสุดแล้ว
ในที่สุด ตรงนี้ ใช่ครับ
ใช่
มันสิ้นสุดลงตรงนี้นั่งต่อก็ไม่ไหวแล้วทางนี้ครับ
โอ้ย
exit
A whole new world
从情爱愁明清楼风，明朝个过里哦，破为穷，披萨我西我阿后倾楼。เดี๋ยวไปไหว้ใกล้ๆดีกว่าครับ
ใช่เฮ้ยถ้าทางอีกไกลแล้วเนี่ยเราไปไงอ่ะ
รถบัสครับนี่ครับเขามีรถรับส่งบริการ ซื้อเสื้อมาฮะเพราะว่าไม่ไหวจริงๆผมว่าอากาศประมาณ มีติดลบอ่ะอันนี้ ไม่ติดลบก็ประมาณศูนย์หรือหนึ่ง แน่ๆ ของเราอยู่ นี่
ใช่
แล้วเราก็จะเดินไป นี่ ไปยังไง
เดินเลยเหรอ
รถเขามีรถนี่
ไม่เห็นเขาบอกเลย
Walking with Buddha รู้สึกต้องเดิน
ไปเรียกไปเหอะเนี่ย Public Transport Interchange
อ่ะ
อืม
ใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไป ต้องไปเรื่อยๆแล้วไปเลี้ยวขวา
นี่ที่เราเพิ่งเดินผ่านมานะฮะ ก็คือหนองปิงวิลเลจ เป็นหมู่บ้านที่กำลังก่อสร้างมีร้านอาหารสองข้างทางแล้วก็มี ขายของเป็นร้านซัวเนียเรียงราย เราแวะซื้อนี่ฮะ วิตาซอยก็เหมือนน้ำเต้าหู้แต่เขาใส่ขวดไว้ขาย ร้อนๆเลยเก็บไว้ในแบบน้ำร้อนแบบถ้าไม่ได้นี้แย่เลย อันนี้ The General Kinara represent นี่ of the day อันนี้ปีเสืออ่ะของปีเสือ
ตีสาม ตีสามถึงตีห้าคืออะไรอะไก่
ของคุณปีอะไรอ่ะ ไว้หน้าหน้าเหมือนไก่
<laughs> เดี๋ยวขาลงก็ได้ขาลงก็ได้ แหนมีอะไร
หมา
ไปมีหน้าหมาเชียวปากอะ
ก็หมาสิ
<laughs> เดี๋ยวขาลงค่อยดูก็ได้ขึ้นไปดูพระก่อน
แค่ปากก็ แค่ปากก็หมาขนาดนี้แหละเออเดี๋ยวกลับลงมาหาหาเดี๋ยวมาหาปีนักกษัตริย์ของเราดีกว่า ขอเจริญเจริญเถอะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหัวจิตหัวใจแข็งแรงร่างกายแข็งแกร่ง